ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนของรายการหัวท้ายตายก่อนอยู่แล้วนะเวลากินข้าวตอนกลางวันกับครอบครัวเนี่ยเปิด YouTube บนทีวีดูตลอดนะฮะแล้วเราก็ทายกันว่าเฮ้ยใครเป็นหัวใครเป็นท้ายวันนี้พอมาได้เล่นเองมันยากกว่าที่เห็นนะ
จริง
มันหลอนนะมันมีความแบบอุ๊ยจะเป็นคนแรกหรือเป็นคนท้ายเกมกล่องอย่างเงี้ยและเกมอื่นๆจริงๆมันก็เป็นอะไรที่วัดดวงซึ่งมีคำโบราณเขากล่าวไว้ว่าดวงนี่ก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง
ผมลุ้นมากเลยทุกๆเกมนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับที่เราดูทีวีอ่ะคือตอนแรกเราลุ้นว่าเอ้ยคนนี้เหมือนจะออกมาแล้วแต่ก็ไม่ออกแต่พอเป็นเราที่มาอยู่ในกล่องเนี่ยทุกอย่างมันแบบมันโลกอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ยต้องขึ้นยังมาต้องขึ้นยังมาก็ลองติดตามดูด้วยกันนะครับว่าพวกเรา3คนเนี่ยจะไปถึงเกมไหน
ครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามรายการหัวท้ายตายก่อนนะครับดูสดนะครับทุกวันจันทร์ สองทุ่ม 5 นาทีครับ
ที่ Workpoint 23ครับผมเย้อย่าลืมดูการเป็นแชมป์ของสกายด้วย
เฮ้ยอย่าหลุดสิ
หัวท้ายตายก่อน
นานจังเลยวะรู้กันยังเนี่ย
แต่ยังไม่มีใครลุกนะตอนนี้ใครบอกคนแรกตายนะอย่าลืม
ครั้งที่แล้วนั่งนานเกินไป